สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงเด้อเบิ่งสักครู่สักคนพี่น้องเอ้ย ให้หลานสาวมาหดสวนให้พี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
อืม
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ฝากช่องอีกใช่ไหม
อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องสาวหนัดบรรณาเด้อพี่น้องเด้อสาวหนัดบรรณาพี่น้องกดเข้าไปติดตามไปเบิ่งไปส้มเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณหลวงหนาเนาะ
อย่าอย่าเปิดสุดไรเฮ้ยเอออืม อืมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องไอ้หลานสาวเฮาเด้อพี่น้องเด้อ สาวนัดบ้านหน้าแล้วก็
ต้องสาว
นางสนีป่านั่นแหละ
โอ้ยหยุดก่อน
อย่าดึงแห้งเฮ้ย
บ่เอาบ่มาหุงนี่ไม่เท่า
มาหุงซุก
อืม
ไว้ไม่เฒ่ากินเอามาหุงดิบมื้อ
เอาบ่
มีเออมีมาหุงตามอยู่บ่หาสองสาวค่ะ
มีอยู่
คันบ่มีก็เอามื้อเฮ้ย
เออเสียเสียเอาอยู่พี่น้อง
อืม
บ่มี
ใบคิงอะคันบ่มีก็เก็บเอา พี่น้องฟังดู อัน ตกลงมีหรือบ่มี
บ่มี
อืม
บ่มีก็บอกว่ามีเบิ่งด้วย
อืมบ่มีก็บอกว่ามีคันว่าบ่มีก็ว่ามี
สงสัยอั่นยันละสาวบ่ให้คือว่าบ่มี
อืมแท้จริงโลดเอาโลดนะ
อืมแม่
ต้นต้นที่มันสิสิตายน่ะต้อยไปโลดสองหน่วยนะเฮ้ย อืม หรือว่าเขาเกรงใจพี่น้องเพราะว่า
มากินน้ำกูมื้อ
เออมากินอยู่พี่บ่ต้องเปิดสูตรนางมันสิมันดังแห้งเด้ อืม
เออไม่เท่ากกยังนี่
จักกกอิหยังดอกร้อยกินกับ ต้มดีกับเพาะกับพร้อมเพิ่นนั่นแหละ ให้เพิ่นหดสวนให้พี่น้องเอ้ยมาแล้วกันนะ
บ่ไป
โอ้อันนี้เจ้าก็มีเนาะ
ใบกะเพรานาง
ใบกะเพราแหล่นี่
อืม
มันหอมไหน
หอมบ่
มีเบี้ยน้อยอยู่
แล้วสาวก็ขอเขามาปลูกอะนาง <laughs> หลานสาวอ่ะ มีวีอะอยู่ว่าซั่น
พี่น้องคือเรามีเบี้ยน้อยก็จะคอละสาวต่อบ่มีพี่น้องคอละคอละปลูกคือกัน
อืม รอให้มันป่งรอให้มันเกิดขึ้นก่อน
กกเป็นโน่ได้นี่แซ่บเลย
อืม
กกเป็งโน่ว่าซั่น
ฮะอันนี้ก็คุณ
น้องดาวว่าหูจักอีแล้วกกเป็งโน่
นี่
อันนี้
ใส่ละลายเด้อน้ำนะเฮ้ย
เออบ่ได้ฮู้ได้นี่นะเออต้นมะแข้งก็ให้มันใหญ่ๆด้วยเด้อนี่เด้อ
อืมบ่ต้องห่วงหรอกซุมเจ้าก็ได้มากินอยู่แล้วล่ะหลานสาวเอ้ยมาแข่งคมบ่
แม่น ลาบเท่าแซ่บพี่น้อง
อืม
อะไรบ่มักเขา
ต่อยแม่มักหุงนะนั่งนะไม่นะ ต่อยลงมาโลดนะ
ไม่ใช่ละสาว
ผู้นางนะนางต่อยลงมาโลดสองหน่วยนะอืมให้เพิ่นต่อยมักหุงมาไอ้ ตำพี่น้องเอ้ย
บ่เอาว่าสิเอาให้นี่นะ
ผู้หนึ่งตายบักหุ่งพี่น้องผู้หนึ่งฮดสวนพี่น้อง
มาหุงสุกนะไว้ให้ละสาวกิน มาหุงสุกไว้
หุ่งตายบักหุ่งแล้วพี่น้องทั้งนั้น
พังดูพี่น้อง
อันนี้ฮดสวนพี่น้องเอาทั้งสองอย่างเลยพี่น้อง
อัน มีการว่ามาหุงกับมาหุงสุกไว้ให้ละสาวกินเฮ้อ
ที่ท่านร้านอยู่บ่เนาะมาร้านมากกันเนาะ
มันหลีอรรถเด้อใบคิงนะเฮ้ยหลีแต่หลีแต่ตั้งแต่หลุมหอดเทิง
แม่น
มากินกับเห็นมาเมื่อนั้นได้อีเมลหลีหายนะว่าไปใส่ลาบเท่านะ
แม่น ใบคิงน่ะมีอะไรใบคิงน่ะ
มีใบคิงมีแล้ว
นี่
ว่าคันมีแล้วก็
นี่หักบ่ได้ล่าดอกหักได้
คันมีแล้วก็ยาซะนะไว้ให้มันเกิดแนว <laughs> เฮ้ยละสาวก็มี
แม่น หลีไปเลยเนาะ
อืม สินไปป้ามาแล้วพี่น้องก็มีหยังก็แบ่งกันเห็นนั่นแหละ
เอาคนมันสิบ่ตาย
อืม
แบ่งลูกแบ่งหลานพี่น้องเอ้ยหามากะ
เออ พ่อ อันพ่อร้านมีร้านก็งมหอย เอาหน่อไม้มาฝากเฮา
เป็น
พอละสามีมังหุงมาเฮยให้อยู่นะกินนั่นแหละนิดๆหน่อยๆ
ร้านก็มาเอาพี่น้อง
อืม พอได้อยู่ได้กินนั่นแหละ
ไปโพสต์โชว์เลย
หัวสวนบ่
ดาวได้สาวมังหุงนะบ่น้อง เอามาตำอยู่บ่
อยู่ต่ำๆก็มี
มาตับ
อืม
อยู่ล่างหนาจะคือสะดอกต่ำๆ
งามมันนะ ดาวเสียบ่มังหุงนะแม่เฒ่าให้แม่เฒ่าต่อยให้หึ หึ
จัก
ย่างนี่อยู่
สุย เสียมังหุงอยู่บ่ เอามังหุงมาตำแรงอยู่บ่
อืมแม่จัก
เอาเอา
อืม
เอามังหุงให้ให้น้องหน่วยหนึ่งนะนางนี่นะต้นนี่นะ
ยื้อเอาเองก็ได้
ต้นนี้นะ
มันดาวเอาอย่างนั้น
เอาหน่อยไหน
หน่วยข้างบนมันจังสิบ่เรื่องนางเอาข้างบนพุ่น เออ อืม
เห็นบอกเขาเอาอย่าง อย่างอย่างกว่าอันนั้น
อืม
อันนี้ต้นยังน้องดาวหูบ่
เป็นยาดีกระเพาะ
ยาดีกระเพาะเออ
ยาดีกระเพาะก็มี
ให้เพิ่นโฮดสวนให้พี่น้องเอ้ย ร้านสาวจะน่าก็ได้มาแล้วก็ซอยซะ
เออผักขาวทองก็มีเนาะ
เก็บบ่ มีศีลกินอยู่
บ่มี บ่มี จักจะไปกินกับยังพี่น้องบ่มีแน่จะกินครับ
อืม กำลังหาเนื้อคู่อยู่เนาะเฮ้ย
แม่งกำลังหาเนื้อคู่อยู่
เนื้อคู่ก็บ่มี
กินซีนมาติ
อืม
แล้วสาวน่ะอยากกินซีนพี่น้อง
คันอยากกินซีนก็ อืมแล้วสาวอยากกินซีนแล้วบางเขียวสิหลอดนะยังบ่ได้ อืมผู้บ่าวเก่าไผมาวะ ผู้บ่าวเก่าไผมาเยี่ยมวะ
บอกบอกไป
จัก
บ่แม่นของละสาวบ่
อืมบ่แม่นดอก ผู้บ่าวเก่ามาเยี่ยมพี่น้องจักผู้บ่าวไปดอก ขี้ละล่านี่ยังสิมีผู้บ่าวเก่าอยู่บ่สภาพ เอาไปเอาซุยนาง
เอาหน่อยนี้ก็ เขาก็ได้มาหุงหน่อยนึง
อืม
ฮะ ลูกลูกเคยไปวะ บ่ไม่เท้า
ฮะ
บ่กะเพราบ่
ได้สองหน่วยขั้นบ่คันอยากได้ก็ใบคิง ได้ข่าวจะสอบเฮ้ยปีนี้นะ ตามเบิ่งผู้บ่าวเก่าก่อน ว่าไปบ่ละเฮ้ย
พวกยังเหลืออยู่อัน เพื่อเดียว
อันใบอันใบมันใบมันต้นมะกรูดบักมักหน้าฮ้อมาจากสุรินทร์บ่เด้อนะข้างหลังเจ้านะ
เอามาตั้งไกลเนาะ
อืม
มันได้นี่เดี๋ยวมันตาย
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาปี
ว่าละซาค่ะ
ปีแล้วนี่เด้
ถ้าต้นมะฮุ่งเป็นมะฮุ่งผูนะเฮ็ดจังได๋มันจังสิเป็นหมู่
ปะ
ขาย
เมื่อก่อนนะร้อย
ขายเครื่องออนไลน์
สบายดีปะลุง
เมื่อก่อนเด้อ
มากันเด้อบาย
อืม น้องดาวน้องก็มาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย
งามไปเลยดอก
บ่เฮ้ยต้นเก่ามันได้บางนาวน้ำในน้ำบ่อน อืมนั่นแหละ
เล็บเลยเลยเนาะ
หดไปโลดน่ะบางหนอบางนาวนะ
มะนาวกำลังเป็น
พี่น้องถาเบิ่งสดเด็ดเด้อว่าเฮามีสิมีหยังฝากหลานสาวมาให้เอื้อยเนาะ เอื้อย
บอกได้บอกว่ามีหยัง
บ่บอกถาเบิ่ง
โอ้ยอยากเห็นเด้
ถาเบิ่งวัยรุ่นนำกันว่า
รุ่นน้ำกันพี่น้อง ว่าจะได้ยัง
เฮ้ย ของแซ่บบ่
อยากเห็นเด้ บ่บอกพี่น้อง
ถา ถารุ่นเด้อเอื้อยสั่งความว่าเพิ่นบ่มีของแซ่บว่าซั่น เพิ่นเห็นนะเพิ่นเห็นในคลิปซุมเฮาว่าซุมเฮามีของแซ่บหลาย
เป็นฝากความมา
ฝากความมานำหลานสาวว่าให้มา ขอนำแม่เฒ่าเด้อว่าซั่น
ว่ามันแข่งมาได้เลย
ยับเข้ามาหน่อยนึงเฮ้ย เข้ามาทางไหนแล้วไก่บัดนี้เบิ่ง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 
จักเขามาจากทางใดไก่
คิงอีแม่สีเนี่ยเนาะอีแม่อุตส่าห์สิไว้อัน เฮ้ยอย่าพาเมื่อเด้อเฮ้ย
ลูกพันเนี่ยต้องเอาฝุ่นมาใส่
ทางหลังจากก็โหดโลดพวกขาพวกหยังน่ะเสียดายเด้อ
ค่ะกำลังงาม ปัดต้มไก่ปัดห้าข่าวอ่ะแม่
อืม จักไปโทรหาเฒ่าแม่พี่น้องตอนนี้นะ อืม หือมาได้ไหนว่าซั่น เราก็หลับเป็นอีกเนาะอีแม่ก็ได้
มาได้ไรแล้ว
ว่าได้ไดว่าซั่น
ก็สิโทษก็จะสิว่าว่าได้ไร
อืม
อ่าเท่านี้แล้วว่าซั่น
ฮะ
อ่าเท่านี้แล้วว่าซั่นบ่ได้เว้าหลายความ
ตอนนี้แหละว่าซั่น
มีตำ
บางนาวน่ะก็สีใส่ละเด้อ สาวสนี
บ่มีตำเปื้อยคือลานเรา
อย่าพาเมื่อเด้อแป๊บนึงถ่าก่อน ก็มีธุระน่ะเนาะ ตั้งแต่ตะกี้นั่นเด้เขาพาเฮ็ดนานะ อ้ายซาวโน่เด้อ้ายคุโน่มันเนาะ อัน พาไทไห้ไทนางแต่อีเมโซนี่เฮ้ย ซุมเฮานะ เธอมาเวก็เลยท่านให้เธอเมื่อถาก่อนว่า หันหน้ามาเฮ้ย โว้ยปิดหน้าละบ่ฝากซ่องเดียนะ
ฝากฝากซ่องเด้อพี่น้องค่าสายยางขางหนึ่งพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะ
<laughs> สาวหยัง
ฝากซ่องสนีป่าพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อให้ผ่านกดใหม่ๆเนาะ
ขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้อง เอ้า
เพิ่นก็ได้
น้ำหายพี่น้อง
นะของปิดโว้ย
ผู้หลักปิดกับหลักปิดพี่น้อง
<laughs> เอาเอาเอาไปยังหน้ามันก็หยุดไหล
ผู้คุ้มน้ำพี่น้อง หลักปิดกับพี่น้อง
เออ
สาวนาดบรรณาเองพี่น้อง
เออ
หยอกเพิ่นพี่น้องให้เพิ่นไปว่าซีดแต่บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยสีดสีดไปว่าน้ำกับบ่ไหล
อย่าเพิ่น เฮาก็ตกใจว่าน้ำมันคือว่าไหลซะดอก อืม
ว่าพ่อบ้านของเฮา
กำลังฝากซ่องเพิ่นว่ามาขาดเคินบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวสนี
ไปพ่อมาเบิ่งมาลุ้นนำกันเด้อว่าเฮามีหยังให้หลานสาวเฮาเนาะ
เก็บเลยเนาะ
อืม
เก็บแล้ว
เอามาหุงเอาถุงมาใส่มาหุงนาง มาตำกิน
ได้มาคุงสองหน่วยพี่น้อง
อืมแล้วก็มีหยัง
ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าสิมีหยังละสาวสิมีหยังพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเลย
จับตา <laughs> ของแซ่บบ่น้อ
ของแสบของนัวบ่เนาะ
เอาถุงหน่อยถุงข้างในน่ะนาง นาฬิกาดำหน่อย หึ พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ต้องการซ่อมรถโน่นสูงมีเลยเด้อร้านซ่อม พามกำลังสิเปิดร้านนี่นะกับคนบ้านป่า
สนี่มาจากอันภูเขาบ่
โอ้ยพี่น้อง ได้พี่น้อง อุ้ยป้า
ได้แล้วพี่น้อง
ของแซ่บ
ของแสบของนัวพี่น้อง
อืมหนึ่งกิโล
ขอบคุณนาสาวเด้อที่เอาเป็นนัวให้ลานพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณละสาวหลายๆขอบคุณแม่เฒ่าหลายๆเนาะพี่น้องให้ส่งมาให้เพิ่นดูๆเด้อพี่น้องเพิ่นจะได้เอาให้ลานอีกพี่น้อง
ของแซ่บ อุ้ย ไอ้ส่ง <laughs> ไอ้ส่งมาได้ดูว่าสันนักสนีว่ะ
เพิ่นจะได้เอาเพิ่นจะได้เอาให้ลานกินอีกเนาะ
อืม
แม่
ขอบคุณหลายๆเด้อนำป่วย ป้าหรือน้าส่งไปนัวมากันเฮาก็แบ่งให้ลูกให้หลานไปกินนำแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินแต่เฮาดอก อันแบ่งเนี่ยสำหรับผู้ใดบ่ได้บ่ได้ของฝากพี่น้องถ้าบ่ได้ของฝากเฮาก็บ่ได้แบ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนร่ำรวยๆพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี